พระแม่อุมาหรือพระแม่ทุรคาผู้ปกป้องสีดาผู้เป็นชายาของพระราม สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ วันนี้ผมจะคุยเกี่ยวกับเรื่องพระแม่อุมาหรือที่เรารู้จักกันว่าพระแม่ปาราวตีนะครับ พระแม่อุมาเนี่ยหลายคนที่ดูหนังแขกเป็นประจำหรือว่าได้เรียนในชั้นเรียนนะครับ จะรู้ว่าพระแม่อุมาเป็นชายาของพระศิวะ และได้รับการยกย่องว่าเป็นเทวีที่งามที่สุดในสามโลกนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งคือไตรปุรสุนทรีนะครับ และยังมีพลังของพระอาทิตย์ศักติ ซึ่งเป็นพลังงานหมุนเวียนให้กับสรรพสิ่งทั้งมวลในโลกนะครับ ในศาสนาฮินดูบางนิกายคือนิกายศักตินะครับ ถือว่าเป็นพระแม่เนี่ยเป็นผู้สร้างสามมหาเทพหรือพระตรีมูรติอีกทีนะครับ และจากนั้นเนี่ยพระแม่ก็ยังเป็นผู้สร้างพระแม่สรัสวดี แล้วก็พระแม่ลักษมี และพระแม่กาลีอีกด้วยนะครับ ในศาสนาฮินดูนั้นถือว่าเทวีทุกองค์เนี่ยล้วนมาจากพระอาทิตย์ศักติ ดังนั้นบางครั้งเนี่ยก็อาจจะมองว่าเทวีทั้งมวลเนี่ยก็เป็นคนคนเดียวกันนะครับ เพราะว่าออกมาจากพระอาทิตย์ศักติที่เดียวนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยได้มีการยกร่างรวมของเทวีทั้ง3นะครับ ชื่อว่าพระตรีศักตินะครับ ซึ่งในนิกายศักติเนี่ยยกย่องพระตรีศักติว่าเหนือยิ่งกว่าพระตรีมูรติ คือพระศิวะพระวิษณุ พระแม่ทั้ง3แสดงถึงปกฤติหรือพลังงาน ซึ่งแสดงถึงคุณะทั้ง3นะฮะได้แก่ตมะ คือความมืดและอวิชชาหรือมายานะครับทำให้ผูกติดกับโลกใบนี้นะครับ มาจากพระแม่กาลีนะครับ ส่วนรชะหรือความรักความกำหนัดในกามนะครับ คือพระแม่ลักษมี และสัตวะคือความดีงามและความสุข ซึ่งก็คือพระแม่สรัสวตีนั่นเองนะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยเป็นปรัชญาที่อยู่ในคัมภีร์ภควคีตาอีกด้วยนะครับ ซึ่งเทวีทั้ง3หรือเทวีทั้งมวลเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นพลังงานของโลกใบนี้นะครับ หากขาดศักตินะครับ จะทำให้ไม่สามารถที่จะมีการเกิดขึ้นมาได้นะครับ หรือโลกนี้ก็จะหยุดลงนะครับ หากใครที่ไปวัดแขกสีลมนะครับ ในทุกๆปีจะมีการแห่เรียกว่าคืนนวราตรีนะครับ คืนศักดิ์สิทธิ์ที่ฉลองชัยชนะของพระแม่ทุรคาต่อมหิสาสูรนั่นเองครับสำหรับพระแม่ทุรคา9 ปางนะครับ ได้แก่ ปางที่1ปางไสลบุตรี โดยเทวีนั้นได้เกิดมาเป็นบุตรีของราชาภูเขา ซึ่งอีกชื่อหนึ่งก็คือท้าวหิมวัน ซึ่งเป็นราชาของภูเขาหิมาลัยนั่นเองครับสำหรับปางไสลบุตรีนี้ก็คือพระแม่ปวารตี หรือที่คนไทยเรียกว่าพระแม่อุมานั่นเองครับ พระแม่อุมาเนี่ยเป็นชายาคนที่สองของพระศิวะ เกิดหลังจากที่พระแม่สตีก็คือชายาองค์แรกของพระศิวะกระโดดเข้ากองไฟไปแล้วในพิธีของท้าวทักษะในชาติที่แล้วนั่นเองครับสำหรับรายละเอียดนี้ถ้าเล่าก็จะค่อนข้างยาวนะครับ มีเวลาว่างก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ สำหรับ กำเนิดของปางไสลบุตรนี้เนื่องมาจากว่า พระแม่อธิศักติสัญญากับคณะเทวดาว่าจะมาเกิดเป็นชายาของพระศิวะอีกครั้งหลังจากที่พระแม่สตีกระโดดเข้ากองไฟนะครับ ในขณะนั้นเอง มีอสูรตนหนึ่งนามว่าตารกสูรได้ขอพรจากพระพรหมมาให้มีพรเป็นอมตะ และจะไม่ถูกใครปราบได้นอกจากบุตรของพระศิวะด้วยนะครับ เนื่องจากรู้ว่าพระศิวะเนี่ยไม่มีชายาอีกต่อไปแล้วนะครับเพราะพระแม่สตีเนี่ยกระโดดเข้ากองไฟไปแล้ว คณะเทวดาขอร้องให้พระแม่อธิศักติลงมาอวตารอีกครั้ง พระแม่อธิศักติจึงได้อวตารมาเป็นบุตรีของท้าวหิมวันและนางเมนาด้วยนะครับ และนอกจากนี้ท้าวหิมวันยังเป็น บิดาของพระแม่คงคา ดังนั้นพระแม่อุมา จึงมีศักดิ์เป็นน้องสาวของพระแม่คงคานั่นเองครับถ้าดูในหนังสีดารามเนี่ยเราจะพบว่าพระแม่อุมาเรียกท่านพี่คงคานั่นเองครับ โดยพระแม่อุมาหรือพระแม่ปราวตีนะครับ ในวัยเด็ก จนโตนะครับนางไม่สนใจที่จะแต่งงานกับใครเลยนะครับนอกจากพระศิวะเพียงผู้เดียว เมื่อเติบใหญ่มาแล้วก็เกิดปรากฏการณ์ที่พระแม่ปราวตีเนี่ย ต้องการพระศิวะเป็นชายานะครับ จึงได้ ต้องการให้พระศิวะตื่นจากสมาธิ จึงได้ไปหาพระศิวะที่เขาไกรลาสนะครับ ในขณะนั้นเองเหล่าคณะเทวดาต้องการให้พระศิวะออกจากสมาธิ จึงได้ให้กามเทพยิงศรใส่พระศิวะนะครับ เมื่อกามเทพยิงศรแล้วพระศิวะได้ลืมตาขึ้นมาพอดีนะครับ และตาที่สามของพระศิวะได้เปิดขึ้นมานะครับทำให้เป็นเปลวไฟเผากามเทพเป็นขี้เถ้า และพระศิวะรู้ว่ามีคนมากวนสมาธินะครับก็พิโรธเป็นอย่างมาก ทำให้พระศิวะไม่คิดจะ สนใจใครเป็นภรรยาอีกแล้วนะครับและกลับสู่สมาธิอีกครั้ง ครั้งนั้นเองนะครับเทวีรตีซึ่งเป็นชายาของท้าวกามเทพนะครับทราบก็เสียใจอย่างมากนะครับนอกจากนี้นางเสียใจจนถึงขั้นสาปแช่ง ให้พระแม่ปราวตีนะครับไม่สามารถคลอดบุตรได้ แต่เมื่อ เป็นเช่นนั้นเหล่าเทพได้ขอร้องให้รตีเนี่ยลดคำสาปลงนะครับเทวีรตีจึงบอกว่าถ้ามีบุตรก็จะไม่อยู่ในครรภ์ของพระแม่ปราวตีนะครับ เพื่อต้องการให้เทวีรตีเนี่ยสงบลง พระนารายณ์จึงได้ให้พรเพิ่มนะครับโดยกามเทพที่เป็นขี้เถ้านะครับในชาติต่อไปที่เกิดมาจะเกิดมาเป็นปัทยุมซึ่งเป็นบุตรของ พระกฤษณะนะครับในอวตารข้างหน้าของพระวิษณุและเทวีรตีก็จะไปเกิดเป็นชายาของปัทยุมอีกครั้งนะครับ ทำให้พระนางปราวตีเนี่ยเปลี่ยนวิธี เพื่อต้องการให้พระศิวะพึงพอใจและยอมรับนางเป็นชายานะครับ ก็จะกำเนิดปางที่สองขึ้นมานะครับ สำหรับพระแม่อุมาปางที่สองนี้ชื่อว่าพรหมจารินี เนื่องจากพระแม่ปารวตีนะครับ ต้องการพิสูจน์ให้พระศิวะเห็นว่าสามารถเป็นชายาได้ จึงได้บำเพ็ญตบะบนภูเขาหิมาลัยนะครับ พระศิวะได้พยายามทดสอบนางจนกระทั่งพระศิวะพึงพอใจ และได้พระแม่อุมาหรือพระแม่ปวารตีเนี่ยเป็นชายาในที่สุดนั่นเองครับ ได้กำเนิดฤกษ์สู่ขอและวิวา ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็จะเชื่อมโยงไปอย่างปางถัดไปนั่นเองครับ ปางที่3ชื่อว่า ปางจันทรคันตา ปางนี้เนี่ยเป็นปางที่ในเหตุการณ์ที่พระศิวะเนี่ยจัดขบวนนะครับไปสู่ขอพระแม่อุมานั่นเองครับ โดยที่พระศิวะเนี่ยมีบริวารและสาวกเป็นพวกผีเปรตและอสูรกายนะครับ ที่มี ความน่ากลัวนะครับ ท้าวหิมวันและนางเมนาเห็นเข้าก็ตกใจมากนะครับ และยังเห็นพระศิวะในปางดุร้าย เมื่อพระแม่อุมาเห็นเช่นนั้นนะครับ ก็แสดงร่างเป็นนางจันทรคันตา ทำให้พระศิวะเนี่ยกลายร่างเป็นร่างที่แท้จริงนะครับ ซึ่งเป็น หนุ่มที่มีร่างกายอันงดงาม แล้วก็มีทรงเครื่องนะครับ ทำให้พ่อแม่ของพระแม่อุมานะครับ พึงพอใจนะครับ แล้วก็รับพระศิวะเป็นลูกเขยนั่นเองครับ ปางที่4ชื่อว่าปางคุชมันตานะครับ ปางนี้เนี่ยก็คือพระอธิศักติหรือพระแม่แห่งจักรวาลนั่นเองครับ โดยหมายถึงสมัยที่พระนางเนี่ยสร้างจักรวาลขึ้นมาใหม่ๆนะครับ พระแม่อธิศักตินี่แหละครับ เป็นคนสร้างมหาเทพทั้ง3นะครับ แล้วก็สร้างเทวีทั้ง3ขึ้นมานะครับ ก็คือพระพรหมเนี่ยคู่กับพระแม่สรัสวตีนะครับ พระนารายณ์คู่พระลักษมี พระศิวะคู่พระแม่กาลีนะครับ หรือพระแม่ปวารตีนะครับ อันนี้จะเป็นของนิกายศักตินั่นเองครับ และจากนั้นเนี่ย พระอาทิตย์ศักติก็เป็นพลังงานแสงอาทิตย์ให้กับพระสุริยเทพนะครับ หากใครได้ดูหนังของช่อง JKN ที่เคยนำมาฉายทั้งหมด 40 ตอนนะครับ ในที่นี้เนี่ยพระอาทิตย์ศักติหรือพระแม่ทุรคาปางนี้เนี่ยก็จะเป็นปางสูงสุด นะครับ จะต่างจากคติที่เราได้รับมาว่า พระตรีมูรติเนี่ยสูงสุดนั่นเองครับคือพระแม่เนี่ยใหญ่กว่าพระตรีมูรตินะครับคือสร้างตรีมูรติมาอีกทีนะครับ ในหนังเนี่ยก็พระตรีมูรติเนี่ยไม่ได้ทำอะไรนะครับ อยู่เฉยๆ ให้พระแม่จัดการลูกเดียวนะครับ พระแม่อุมาปางที่5นะครับ คือปางสกันตมาตานะครับคำว่าสกันเนี่ยก็คือพระขันธกุมารนะครับ ส่วนมาตาก็คือแม่นะครับ ปางนี้นี่ก็คือพระแม่อุมาที่อุ้ม พระขันธกุมารหรือพระสกันนั่นเองครับ ในปางนี้เนี่ยเหตุการณ์เนี่ยกำเนิดมาจากการที่หลังจากที่พระศิวะได้วิวากับพระแม่อุมานะครับ เมื่อวิวากันแล้วเนี่ยเราเทวดาเนี่ยต้องการให้พระแม่ให้กำเนิดบุตรเสียทีนะเพื่อไปปราบตารกสูรนะครับ จากปางก่อนหน้านะครับ มีคราวที่พระแม่อุมาและพระศิวะนะครับได้เข้าเรือนหอนะครับแล้วก็ได้เสพสังวาสนะครับแต่ว่าการเสพสังวาสเนี่ยมีการดูซัมติงกันนะฮะซึ่งสั่นสะเทือนจักรวาลนะตรงนี้จะ18บวกเล็กน้อยนะครับก็จักรวาลเนี่ยสั่นสะเทือนไปทั้ง3โลกนะครับเหล่าเทพจึงตกใจอย่างมากนะครับจึงได้เข้าไปในเรือนหอโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับขณะนั้นเนี่ยพระศิวะเห็นคณะเทพนะครับเปิดประตูเข้ามานะครับจึงรีบ ถอนองค์กำเนิดออกมานะครับรู้ๆกันนะครับ พระอีกอัคนีเทพเนี่ยเห็นน้ำเชื้อพระศิวะกำลังจะหล่นลงสู่พื้นดินนะครับกลัวว่า จะมีความร้อนแรงนะครับแผดเผาจักรวาลนะครับจึงต้องรีบเอาปากนะครับโอ้โหเข้าไปรองรับองค์กำเนิดนะครับนี่เรทมากนะครับ ในหนังเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนนิดนึงนะครับก็คืออะไรนะรับไฟจากพระศิวะแทนนะครับ เมื่ออัคนีเทพเนี่ยนำน้ำเชื้อไปให้พระแม่คงคานะครับพระแม่อุมาทราบเข้านะครับทำให้นางโมโหมากนะครับที่อัคนีเทพทำอย่างนี้นะครับ จึงสำแดงเป็นพระแม่ทุรคานะครับแล้วก็สาปให้เทพทุกองค์เนี่ยเป็นหมันอีกด้วยนะครับแล้วก็ยังสาปอัคนีเทพเนี่ย ต้องเผาไหม้ทุกอย่างนะครับใครสัมผัสก็จะไหม้เป็นเถ้าถ่านอีกด้วยนะครับ จากนั้นเองนะพระแม่คงคาได้นำน้ำเชื้อนั้นกำเนิดขึ้นเป็นกุมาร6ตนนะครับ และได้เลี้ยงดูโดยเทวีกฤติกาทั้ง6นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยขันธกุมารก็โตขึ้นนะครับแล้วก็ รวมกันเป็นองค์เดียวนะครับซึ่งมี6เศียร นะแล้วก็ได้นำกลับไปยังเขาไกรลาสนะครับ และพระแม่อุมาเนี่ยก็เลี้ยงดูบุตรคนนี้นะครับ ก็ตั้งชื่อว่าพัสกันนั่นเองครับ หรืออีกชื่อหนึ่งเนี่ยคือกัตติเกยะนะครับกัตติเกยะเนี่ยก็คือเลี้ยงดูโดยนางกฤติกาทั้ง6นั่นเองครับ อาจจะแสดงถึงว่า เป็นกุมารนะครับ ปางสกันตมาตาก็มาจากเหตุการณ์นี้นั่นเองนะครับ ขันธกุมารเนี่ย ได้ไปสวรรค์นะครับโดยพระอินทร์เห็นขันธกุมารครั้งแรกเนี่ยไม่รู้นะครับว่าคือศิวะบุตรนะครับจึงได้ท้ารบขึ้นมานะครับเพราะคิดว่าเป็นแค่เด็กนะครับและนอกจากนี้พระขันธกุมารเนี่ยดูไม่มีสัมมาคารวะนะครับเนื่องจาก เหมือนเด็กนะครับแต่ว่าพระอินทร์เนี่ยไม่สามารถสู้ขันธกุมารได้เลยนะครับตามฟอร์มนะครับ ได้ขอขมานะครับแล้วขันธกุมารเนี่ยก็ได้เป็นตำแหน่งมหาเสนานะครับก็คือผู้นำกองทัพเทวดาครับ ไปรบกับตารกสูรนะครับ ก็สามารถฆ่าตารกสูรได้ตามพรของพระพรหมนะครับคือตารกสูรเนี่ยจะตายด้วย ศิวบุตรนั่นเองครับแล้วก็นำความหวังและความสงบสุขกลับมายังโลกนี้อีกครั้งนะครับ ครับเรื่องของขันธกุมารก็เป็นเรื่องแยกย่อยนะครับในปางนี้นั่นเองครับ สำหรับพระแม่อุมาปางที่6นะครับคือปางกาตยายนีนะครับซึ่งประวัติของปางนี้เนี่ยเล่าว่าการละครั้งหนึ่งมีอสูรชื่อรัมพะและกรัมพะนะครับเป็นพี่น้องเผ่าปีศาจนะครับแล้วบุตรของนางธนุนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในภรรยาของฤาษีกัสยปะนะครับหรือที่คนไทยเรียกว่า กัสยปะเทพบิดรนะครับซึ่งเป็นผู้ให้กำเนิดครุฑนาคนะครับคนทันเทวดาแล้วก็อสูรแล้วก็ปีศาจนะครับ รัมพะกัมพะเนี่ย สุกราจารย์นะครับ ให้บำเพ็ญตบะต่อพระพรหมเทพนะครับ พระอินทร์เห็นเช่นนั้นเนี่ยจึงได้แปลงเป็นจระเข้นะครับ แล้วก็ฆ่ากัมพะตายนะครับ เนื่องจากกลัวว่าอสูรสองตนเนี่ย จะเป็นใหญ่นะครับ ส่วนรัมพะนั้นเมื่อเห็นพี่ชายตายนะครับ จึงคิดว่าจะตัดเศียรตัวเองนะครับ ถวายพรหมเทพนะครับ พระพรหมเห็นเช่นนั้นนะครับรีบห้ามนะครับ แล้วก็รีบลงมาให้พรรัมพะนะครับ อสูรรัมพะเนี่ยได้ขอให้ตนมีบุตรชายที่ไม่สามารถมีใครปราบได้ โดยคนที่ปราบได้นะครับ จะต้องเป็นสตรีที่ไม่ได้กำเนิดในครรภ์นะครับ แล้วก็ มีพลังของมหาเทพเทวี และอสูรและก็สามโลกนะครับ รวมกันถึงจะปราบได้ พระพรหมก็จึงจำเป็นต้องให้พรตามนั้นนะครับ อสูรรัมพะเนี่ยได้แปลงกายเป็นควายนะครับ แล้วก็ไปสมสู่กับควายเผือกเพศเมียนะครับ ไม่รู้คิดยังไงนะครับ เขาบอกว่านะครับเป็นเพราะกรรมเก่าในอดีตชาติ เมื่อนางควายตั้งท้องนะครับ ก็เดินกันมานะขณะนั้นเองเนี่ยมีควายเพศผู้อีกตนหนึ่งนะครับ เข้ามาแย่งนางควายนะครับ แล้วก็ฆ่าอสูรรัมพะที่เป็นควายอยู่นะครับ ถึงแก่ความตาย นางควายเนี่ยเลยรีบวิ่งหนีไปในเมืองนะครับ แล้วก็ร้องให้ทหารช่วยเหลือ ทหารจึงออกมาฆ่าควายหนุ่มนะครับ ที่ฆ่าอสูรรัมพะไปนะครับ เหลือนางควายตัวเดียวนะครับ เมื่อนางตั้งท้องก็ได้คลอดบุตร ซึ่งบุตรคนนี้เนี่ยก็เป็นอมตะตามพรของพระพรหมนะครับ ซึ่งไม่ตายด้วย ใครก็ตามนะครับ นอกจาก ผู้หญิงที่ไม่เกิดจากครรภ์นะครับ แล้วก็มีพลังของสามโลกนะครับ โดยอสูรตนนี้เนี่ยคือปีศาจควายนะครับ หรือมหิสาสูร จากนั้นเนี่ยสุกราจารย์นะครับจึงได้ชุบเลี้ยงมหิสาสูรนะครับ แล้วก็ได้อาละวาดไปทั้งสามโลก ยึดสวรรค์ของพระอินทร์เอาไว้อีกด้วยนะครับ แพ้ตามเคยนะ และไม่มีใครสู้ได้เลยนะครับเหล่าเทวดาเนี่ยจึงไปขอร้อง มหาเทพทั้งสามนะคือพระพรหมพระศิวะพระวิษณุนะครับ มหาเทพทั้งสามเนี่ยจึงช่วยกันสร้างเทวีที่ไม่ได้เกิดจากครรภ์ขึ้นมานะครับ เกิดจากพลังของสามเทพ แล้วก็ได้รับอาวุธของเทวดาทั้งมวลนะครับ ซึ่งตามเงื่อนไขของพรของพระพรหมนะรูปสตรีเนี่ยขี่สิงโตนะครับบางก็บอกว่าขี่เสือนะส่วนมากจะขี่สิงโต แล้วก็สู้กับมหิสาสูรนะครับ แล้วก็ปราบมหิสาสูรจนชนะนั่นเองครับ ปางนี้เนี่ยจึงเรียกว่าปางมหิสาสูมัทธินีนะครับ หรือพระแม่ทุรคาผู้ปราบมหิสาสูรนั่นเองครับ ถือว่าปางนี้เป็นปางที่ยิ่งใหญ่มากปางหนึ่งนะครับ นิยมกันอย่างมากนะครับ ก็คือพระแม่ทุรคานะครับ พระแม่อุมาปางที่7นะครับ ชื่อกาลราตรีหรือเจ้าแม่กาลีนั่นเองครับ โดยปางนี้เนี่ยเกิดขึ้นในคราวที่มีอสูรสองพี่น้องนะครับ ชื่อสุมพะและนิสุมพะนะครับ ต้องการต่อกรกับพระแม่อุมาในปางของพระแม่เกาสิกีนะครับ จึงได้ส่งอสูรสองตนชื่อจันและมุนนะครับ เป็นแม่ทัพไปล้อมจับพระแม่เกาสิกี พระแม่เกาสิกีหรือพระแม่อัมพิกานะครับ โกรธมากนะครับ จึงมีเทวีสีดำผุดขึ้นมาจากหน้าผากนะครับ เทวีองค์นั้นก็คือพระแม่กาลีหรือกาลราตรีนะครับ ได้จัดการอสูรทั้งสอง พระแม่กาลีได้อีกชื่อหนึ่งว่าพระแม่จามุนดานะครับ เนื่องจากจัดการอสูรจันทร์และมุนได้นั่นเองครับ หลังจากนั้นเนี่ยคณะเทวีนะครับได้มุ่งทำลายกองอสูรของสุมพะและนิสุมพะนะครับ โดยมีอสูรรักตพีชนะครับ เมื่อตัดหัวแล้วเนี่ยเลือดก็หยดสู่ผืนโลกนะครับ แล้วก็ผุดออกมาเป็นร่างโคลนของอสูรนับร้อยนับพันนะครับ คือฆ่าเท่าไหร่ก็ไม่ตายนะครับ เกิดมาเป็นอสูรหน้าซ้ำๆกันนะฮะ เมื่อกำจัดไม่ได้สักทีนะครับ เจ้าแม่กาลีจึงได้ดื่มเลือดของราชพีชนะครับ จน อสูรนั้นถูกทำลายนะ เพราะว่าเลือดหมดตัวตายนั่นเองครับ แต่จากนั้นเนี่ยพระแม่กาลีนะครับได้ดีใจจนกระโดดโลดเต้นนะครับ บางตำราก็บอกว่าเมาเลือดอสูรนะครับ เมื่อ กระโดดโลดเต้นนะครับ เหมือนเต้นรำนะทำให้ผิวโลกเนี่ยสั่นสะเทือนนะครับทำให้พระศิวะเนี่ยเกรงว่าโลกจะถูกทำลายนะ เมื่อพระนางเหยียบมาบนผิวโลกนะครับ จึงเอาตัวเนี่ยเข้าไปรองรับนะ แล้วพระแม่กาลีเนี่ยก็เหยียบลงที่อกนะครับ เพื่อรักษาผืนโลกไว้ เมื่อพระแม่กาลีเห็นสวามีตนเองถูกเหยียบก็สำนึกได้นะครับ แล้วก็กลับเป็นพระแม่อุมาดังเดิมนะครับ หากบางตำราเนี่ยอธิบายว่าพระแม่กาลีนะครับ ได้แลบลิ้น เพราะว่ามีความเขินอายนะครับ เขินอายน่ากลัวนะครับ ปางนี้จึงถือว่าเป็นปางที่ดุร้ายที่สุดนะครับ และน่ากลัวที่สุดอีกด้วยนะ เป็นนิยมบูชามากนะใน พวกที่ชอบปรารถนาเซ็กนะครับ หรือต้องการเอาชนะศัตรูนะครับ หรือกำจัดคุณไสยนะหรือต้องการ ปกป้องอวัยวะเพศนะครับ โดยในนิกายตันตระเนี่ยนิยมเสพสังวาสหน้าเทวรูปเพื่อบูชานะครับ บางที่เนี่ยก็แอบบูชากันอย่างลับๆนะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ในฮินดูกระแสหลักเนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครทำไม่กล้าไม่มีใครทำแบบนี้นะครับ เพราะว่ามีกฎห้ามเอาไว้นั่นเองครับ พระแม่อุมาปางที่ 8 ชื่อว่ามหาคารีนะครับ ปางนี้เกิดจากตอนที่พระแม่อุมาเนี่ยผิวเปลี่ยนเป็นสีดำขณะอาบน้ำนะครับทำให้พระศิวะเนี่ยขบขันอย่างมากนะครับ แล้วคอยล้อพระนางอยู่เสมอนะครับ ทำให้พระนางเนี่ยละทิ้งพระศิวะไปนะครับ แล้วก็บำเพ็ญตบะต่อพระพรหม จนพระพรหมเนี่ยทำให้สีดำของนางหายไปนะครับ จึงกลับมาเป็นผิวสีขาวสว่างดังทองคำเหมือนเดิมนะครับคำว่าคารีเนี่ยก็แปลว่าสุขสว่างเปล่งปลั่งนั่นเองครับ ปางนี้หมายถึงพระแม่อุมาหรือพระแม่ปาวารตีที่มีกายสุขสว่าง ซึ่งคอนเซปต์ของสิ่งนี้เนี่ยก็คือเหมือนยินหยางนะครับ คือขาวกับดำ คารีและกาลีเนี่ยก็คือขาวกับดำนั่นเองครับ พระแม่อุมาปางสุดท้ายนะคือปางที่ 9 ชื่อว่าสิทธิธาตรีนะครับ เป็นปางที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพระแม่ทุรคานะครับ ซึ่งเป็นร่างดั้งเดิม ของพระอาทิตย์ศักติ แล้วก็ยังเป็นครึ่งหนึ่งของพระศิวะอีกด้วยนะครับ ซึ่งในขณะที่จักรวาลถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยพระศิวะในนิกายศักตินะครับ ก็ขอพรต่อพระแม่อาทิตย์ศักตินะครับทำให้นางเนี่ยมาเป็นครึ่งหนึ่งของพระศิวะนะครับ แล้วก็ทำให้สรรพสิ่งในโลกเนี่ย มีการเคลื่อนไหวขึ้นมานั่นเองนะครับ คุณะทั้ง3ก็ทำงานของมันไปได้นะครับ คือตมะราชะและสัตวะนะครับ ซึ่งปางนี้เนี่ยก็คล้ายๆกับว่าเป็นเหมือนร่างรวมนะครับของทุกๆปางนะก็คือพระอาทิตย์ศักติ หรือพลังงานของจักรวาลที่ไหลเวียนนั่นเองครับ ครับ เมื่อขอพรเนี่ยก็จะได้รับในอำนาจวาสนาบารมีและสิทธิทุกประการนะโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับ เรื่องของพระแม่ทุรคา9ปางก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ นอกจากการนับถือพระแม่ทุรคา9ปางยังมีการนับถือเทวีในอีกรูปแบบหนึ่งนั่นคือมหาวิทยา10นะซึ่งเป็นของฝั่งตันตระและยังมีความสัมพันธ์กับนารายณ์10ปางอีกด้วยนะครับ อาจจะเล่าอีกต่อไปนะครับถ้าเกิดมีใครสนใจที่จะฟังก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ และสามารถกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม นะครับแล้วมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์เข้ามานะครับหากมีเวลาก็จะรวบรวมข้อมูลมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ครับ วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ